เคยรู้สึกไหมครับว่า เราอยากได้สิ่งที่คนอื่นมีหรือไม่พอใจเมื่อเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ นั่นแหละครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของกรรมจากความโลภและอิจฉาริษยา ความโลภคือการต้องการสิ่งที่มากเกินไปโดยไม่พอใจในสิ่งที่มี ส่วนอิจฉาริษยา คือความรู้สึกไม่ชอบใจหรือเสียใจเมื่อเห็นคนอื่นมีสิ่งที่ตนไม่มีหรือประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตนอยากได้ ความโลภทำให้เรากระทำสิ่งที่ไม่ดีเช่นการโกหกการทุจริต หรือแม้แต่การทำร้ายผู้อื่นเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ อิจฉาริษยา มันทำให้เราไม่สามารถมีความสุขได้เต็มที่ เพราะเรามักจะคิดถึงสิ่งที่คนอื่นมีหรือความสำเร็จของคนอื่น ลองคิดดูนะครับ มีคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแต่กลับถูกคนอื่นอิจฉา พยายามใส่ร้ายหรือพูดจาหมิ่นประมาทจนทำให้ความสำเร็จของเขาหรือเธอได้รับความเสียหาย นี่แหละครับ กรรมจากความโลภและอิจฉาริษยา กรรมจากความโลภและอิจฉา จะตามทันเราเสมอ มันทำให้เราทุกข์ และทำให้เรารู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี นอกจากนี้ มันยังสามารถทำให้เราเสียความสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้ด้วย เราต้องเริ่มจากการพอใจในสิ่งที่มี และไม่เปรียบเทียบชีวิตกับคนอื่น ฝึกการยินดีเมื่อเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ การทำบุญ หรือการช่วยเหลือผู้อื่น จะช่วยให้เราสร้างความพอใจในชีวิต และลดกำจัดความโลภและอิจฉา การหลีกเลี่ยงการกระทำที่เกิดจากความโลภและอิจฉา จะช่วยให้เรามีชีวิตที่สงบสุข และเต็มไปด้วยความยั่งยืน จำไว้เสมอครับว่า กรรมที่เราให้ไปจะกลับมาหาเราเสมอ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว อย่าลืมครับ พอใจในสิ่งที่มี ลดกำจัดความโลภและอิจฉา แล้วชีวิตเราจะเต็มไปด้วยความสุขและสงบ